แต่จริงวันนั้นไปฝากเรื่องสแตมป์ ไปสแตมป์เนี่ยมันจะเป็นตาเดียวผมนั่ง
นี่ครับผม ขอบคุณครับ
เดียว แต่ได้คนที่ไม่เคยกินกินเหล้า นมโซดาน้ำแข็งก็เรียบร้อย
โน่นที่เราจะไปนะหมอกไอ้ มองไม่เห็นยอด
อ๋อ ที่หมอกบังอยู่เนี่ยเหรอครับ
ไม่ต้องกลัวฉันนิ่ง
คือยอดที่เราจะขึ้นกันนะครับยอดเขาเมน
ตอนแรกที่วันตอนแรกผมไม่ได้ลูกนี้ไม่ได้อยู่ใน list เลยนะ ว่าลงจากวังชีไปเล่นใน
เรากำลังนั่งรถไปที่
ปลาสวรรค์ เฮ้ยนั่งดีเว้ย
ทางขึ้นครับ
ตอนร้อนไปวะ
รถตู้ต่อรถกระบะ
สามคืนมาผมมาตอนเนี้ยแล้ว
นั่งลมเย็นๆ
ครั้งเนี้ย
ถึงแล้วจุดเริ่มเดิน ตอนนี้ ตอนนี้เราเริ่มเดินที่ความสูงประมาณห้าร้อยได้ รู้สึกว่าจะสูงที่พันสาม เขาเริ่มเดินกันแล้วเราช้าเชียว มัวแต่ถ่ายรูป เส้นทางก็ เละๆเปียกๆ เดี๋ยวรอดูว่า จะถึงได้กี่โมงวันนี้ เดินมาห้านาทีอะไรวะเนี่ย เงยหน้าเลยครับ โห เริ่มมาก็จุกเลย ตอนนี้เจอ สี่สิบห้า องศาเข้าไปเอื้อ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะยาว
กินได้ไหมนี่
ตอนนี้เดินมาครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว อากาศอบอ้าวอ่ะ ภาพรอบตัวก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน เป็น ป่าดิบๆชื้นๆ ยังไม่เจอทาก จริงทางขวามือก็ เห็นแสงนู่นไหม เป็นเหมือน ถ้าทะลุออกไปวิวน่าจะสวย ทางก็มีแต่ชัน กับชันมาก ฟิลเขาหลวงสุโขทัยเลย ถ้าเขาหลวงสุโขทัยก็แฉะๆหน่อยก็คงประมาณนี้ เดี๋ยวดูว่าพอขึ้นไปสู่อีกหน่อยจะเป็นยังไง โอ้ ตรงนี้เจ๋ง เป็น ร่องๆ
แต่ไปเป็นไหมม่อนถึงจะหายเดี๋ยวกลับไปให้พี่ดีจอง
เงยปุ๊บกลายเป็นทางลาดอีกแล้วไอ้ทางชันไม่ใช่ทางลาด ตอนนี้ เดินมาประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง แต่เดินไม่รีบนะครับ เดินชิวๆ เดินรอ เพื่อนๆในทริปด้วย ทางก็ ชันต่อเนื่อง ดีที่อากาศไม่ร้อน แล้วก็ไม่มีฝนตกลงมา ตอนเดิน มันก็ น่าจะครึ่งทางได้ละ ทรงก็เขาหลวงสุโขทัยภาคใต้เลย ระหว่างทางก็ เป็นป่า ทางซ้ายทางขวาทางบนทางล่าง ไม่มีวิวสวยๆให้ดูมาตลอดกิโลครึ่ง ดูสิ ถ้า ตีตามเวลาก็ น่าจะสักสองชั่วโมงครึ่งน่าจะถึง จุดกลางเต็นท์เพราะเขาบอกว่าระยะทางมันสามกิโล ค่อยๆเดิน ตอนนี้อยู่ดีๆฟ้ามืดหมอกลง โห มาอันนี้ได้ความ ได้ฟิลป่าใต้ละ เออ หมอกอยู่ข้างหน้าครับ อังกอร์ <laughs> ต้องรีบไปละฝนตกนี่งานงอก โอ้ช่วงเกือบสองโลนี่ ดันยาวๆอ่ะ เฉียงเฉียงเลย มองไม่เห็นยอดละ ค่อยๆเดินต่อไป ตอนนี้กำลังจะเข้าสามโล เราหลุดป่าละเป็นหิน เออเดินไปใช้ได้อยู่นะ โอ้จะล้มจะล้มจะล้ม ถ่ายคลิปก่อน เราหลุดออกมาจากดง ตรงนั้นครับ ค่อยๆเดินครับพี่ค่อยๆเดิน โอ้ได้ สัมผัสอะไรที่มัน ฉ่ำสักที กำลังจะสามโลละ ที่สองจุดแปด อีกนิดนึง
ได้สามกิโลแล้วเหรอ
อากาศดีสองจุดเจ็ดแล้วครับ ประมาณประมาณ
กิโลกว่า
ที่นี่มันสามโลกว่า
อ๋อสาม
เคยมาไหมครับไม่เคยใช่ไหมครับ
ไม่
ผมก็ครั้งแรกที่นี่เหมือนกัน เฮ้ย ชื่นใจนะ ตอนอยู่เดินมาผมว่าโหแม่งระหว่างทางไม่มีอะไรน่าดูเลยหลุดมาตรงนี้แบบอ่าสวยหน่อย นั่งพักชิวๆสบายๆสักพัก เตรียมลุยต่อ
มาจาก
ช่วง กิโลสุดท้ายนี่แอบลุยเหมือนกันนะ ชันแล้วก็ต้องปีนป่ายพอสมควรครับ เป็นชันแบบที่ อาจจะต้องใช้มือดีกว่าใช้ไม้ สูง หนึ่งหนึ่งห้าละเห็นบอกว่าต้องหนึ่ง พันสาม ตรงนี้สามกิโลกว่าแล้ว น่าจะใกล้มาก ตะกี้ อีโขดหินนั่นปีนยากมาก แล้วมันมีฝนเนี่ยมันก็เลยลื่น อันนี้อะไรอีกวะเนี่ย ต้องเดินอย่างเงี้ย โอ้ย ฮึบ พอมันเป็นหินลื่นๆไม้ก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ครับไม้มันปัก
ว้าย
เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเบาไป อะไรอ่ะ กิ้งกือเหรอ น่ากลัวจัง
เหมือนตะขาบไอตัวตะกี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวเราเดินต่อ ตอนนี้เดินมา สามจุดสาม โลกับความสูงที่พัน หนึ่งเจ็ด เจอขี้ของสัตว์ตัวหนึ่ง ไม่น่าไว้วางใจ ไม่รู้คือขี้อะไร แต่มันก็ทำให้เราหยุดถ่ายได้ ตอนนี้ อุปาฟาร่ม โอ้ มันก็ นี่ถ้าตั้งกล้อง จะตั้ง ตั้งกล้องขนานกับพื้นโลกตั้งฉากกับพื้นโลก ก็ นี่เลยบังหน้าเลย ดันขึ้นไปอีก ตอนนี้เราเดินมา ถึงจุดที่เหมือนคล้ายๆจะเป็นยอดเขา ไม่มีแล้ว มีพี่ ลูกหาบคนหนึ่งเดินสวนมา เขาบอกถึงแล้ว เดินลงมาช่วยกันถือของหรืออย่างเงี้ยหรือเปล่ามั้ง นี่ แหละ เขาเดินลงมาช่วย ลูกหาบคนหนึ่งถือของ เราอยากจะรู้ว่า พ้นเนินข้างหน้านี้จะเป็นอะไร ถึงไม่ถึง ลมดีครับ แต่ก็เหมือนมีฝน เป็นระยะระยะ เมฆ อยู่ยังไงวะ อะไรวะ กลับมาเข้าดงอีกแยะ ตะกี้เหมือนจะอยู่ชั้นสุดสูงสุดละ ถ้าไม่สุดอีก ตะกี้ก็บอกใกล้ถึงแล้วไง ไม่เห็นถึงเลย โอ้ ดอกไม้สวย
เนี่ยใกล้แล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
ใกล้ของเขาอยู่ไหนเนี่ย
บอกว่าจะถึงก็ไม่เห็นถึงเอ๋อนี่ไง ลานกลางเต็นท์ ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามีคนกางเต็นท์แหละ อันนั้นคือ ถึงแล้วหรือยังครับ ถ้าเคลียร์พื้นอย่างนี้แสดงว่ามีคนกางเต็นท์ตรงนี้ แสดงว่าถึงแล้ว คุกฝุ่นอยู่ที่ใดสวัสดีครับ ผมมากับคุกฝุ่นทัวร์นะครับวันนี้ น่าน คุกฝุ่นอยู่ไหน คุกฝุ่น ตอบด้วย คุกฝุ่นวู้ เอา งงไปอีกเดี๋ยวหาพักพวกก่อน ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตกลูกหาบก็ไม่มา ตรงเต็นท์อยู่กับเขาหมด บรรยากาศ รอบๆ
ระหว่างแล้วแดด
หมอกหนาวเพราะว่าลมแรง ดีนะเอาเสื้อกันหนาวมา รอลูกหาบต่อไป
มี
ตอนนี้กำลังจะบ่ายสามลูกหาบเพิ่งถึง
แต่ละคน
เต็นท์เตินกลางไม่ได้ สภาพเดินป่าหน้าฝนต้องทำใช้
เลงก้นไม่ได
หนาวมากตอนนี้ล้มเปียกด้วย จะได้กางเต็นท์กี่โมง ในที่สุดก็ กางเต็นท์สำเร็จ ตอนนี้กำลังพยายาม จัดเต็นท์อยู่พื้นไม่มีความเรียบเลย แล้วก็ใช้เวลาการ กางพอสมควรเพราะว่าพื้นมัน เปียกไปหมดเลย เย็นนี้จะได้ออกไปดูพระอาทิตย์ตกไหมก็ไม่รู้ละ เออ อย่างแรกคือทำหัวให้แห้ง เสื้อผ้า ลองนอนฟู นี่ แผ่นรองนอน เครื่องนอนข้างล่างอึ๊บอ้าวเฮ้ยอยู่ไหนวะ เออเจอแล้วนี่ไง โอเค เดี๋ยวไปถ่ายต่อขอทำอะไรก่อน ได้เวลาไปดูพระอาทิตย์ตก หนาวมากตอนนี้ใส่เสื้อกันฝนแทนกันหนาว คุมๆไว้ โอ้ย เดี๋ยวเราว่าต้องขึ้นไปทางนี้ ทางไหนแล้วเนี่ย ทางแม่ง ดูไม่ออกเลย โอ้ย ทางแม่งแบบ เออคงใช่ละมั้ง โอ้ย หนาวควันออกปาก เขาบอกว่าขึ้นไป แปดสิบเมตร ใจนะอยากจะนอนอยู่ในเต็นท์มันฝนเลย แต่ก็มาแล้วอะ ขึ้นไป แช่แช่แช่กับป้ายหน่อย ไหนว่าแปดสิบเมตร ร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร ก็ไม่ใกล้นะ ต้นไม้ใส่เสื้อครับ แถวๆนี้ก็ แบบนี้จะสมๆเยอะๆหน่อย ป่าใต้นะก็จะเป็น ป่าโบราณ หลังจากขึ้นมาผ่านป้ายตะกี้ มันก็เป็นทางลงละ คิดว่าตะกี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเขานี้ละ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรที่ผมว่าเดิน ใกล้ๆร้อยเมตรแล้วนะร้อยเมตรกว่าแล้วด้วย น่าจะใกล้ ต้นไม้ใส่เสื้อตลอดทาง ถือว่าเป็นป่าโบราณเลยแหละ ตอนนี้ แอบหนาว อ่ะเห็นทางสว่างละ อยู่ข้างหน้า น่าจะ ถึงสักทีจุดชมพระอาทิตย์ตกยอดเขา เหม็น เหม็น เดี๋ยวจะไปถามว่าเรียกยังไงเหม็นแหละสระเอหอหีบมอม้านอหนู นี่ตอนนี้เป็นอย่างนี้ โอ้ยทางแคบ เรายังไปไม่ถึงฝนจะตกนะ โอ้ยรกเหลือเกิน โอ้ โหชอบตรงนี้มากเลย รกแล้วก็ เป็นดงหมอก ตอนนี้เราโอ้ย โอ้ยรกได้ใจ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เดินไปอีกนิดน่าจะถึง ถึงแล้วจุดชมพระอาทิตย์ตกครับ ยอดเขาเหมน โอ้ ฝั่งนี้เห็นอยู่ มีพระ โอ้ ฝั่งนี้ยังดีอยู่เลย เปียกหมอกค่อนข้างแรง
คุณก็น่าเดินสบายออกกำลังกับประจำอยู่แล้ว
<laughs> หลังจากออกจากจุดพระอาทิตย์ ตกมาเราเดินมาจุดพระอาทิตย์ขึ้นเลยครับ จากทางแยกตะกี้ยี่สิบห้าเมตร เพราะว่าเรา เผื่อ พรุ่งนี้ฟ้าปิด
ผมมาไปแล้ว
เอาจริงๆก็ ถ้าฟ้าปิดดีก็ปิดนะ พรุ่งนี้จะได้เผื่อฝนตกฝนตก
ขอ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 ให้อยู่กลับไป
อันนี้
ใช่ใช่ใช่เผื่อ
ตรงนู้นก็มีนะ อะไรเนี่ย นี่คือป้าย ยอดเขา เหมนอ่านว่าเหมนใช่ไหม จุดสูงสุด หนึ่งพัน สามร้อยเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเล ส่วนวิวรอบๆนั้น นี่คือทางที่เราเดินกลับมาจากจุดพระอาทิตย์ตกตะกี้ โอเค ใสแจ้ง โห นี่คือจุดพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นจุดสูงสุดของ ยอดนี้ด้วย จบทริป บรรลุ เสร็จสมบูรณ์ mission complete หายใจลึกๆ มันจะได้มาอีกว่าอะไร
มาตอนฟ้ามันเปิดอยู่
ให้แบกกับข้าวไปด้วย
จริงๆแล้วมันคือโซฟา
เออแล้วเขาก็ออก แล้วตอนเช้ามาเขาก็บอกว่า
แล้วมันลื้อมา
เขาเดินไม่ไหวแล้ว
หรือว่าเขานั่งเกร็งหรือเปล่าวะนั่งรถเกร็งปะไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไซส์แม่งพอดีกับเป๊ะเลย ยาวเมตรแปดสิบ ตู้เนี้ยไม่อยู่
แต่มันนั่งรถเหนื่อยไง
เมตรให้เมตรแปดสิบ
เช้า วัน ต่อมาได้เวลาเดินทางกลับครับ เมื่อคืน ฝนตกทั้งคืนชุ่มฉ่ำ ตอนนี้ทางเช้า เละ จริงๆมีที่เละกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดู เริ่มลงกันแล้ว เพื่อนๆลงไปก่อนหน้าแล้ว เดี๋ยวคงไล่ทันแหละ ฮึบ บรรยากาศตอนเช้าก็ เต็มไปด้วยหมอกฟุ้งๆ จริงๆปีปีหนึ่งไม่บ่อยนักที่จะได้เดิน ป่าสวยงาม แบบที่ เต็มไปด้วยหมอกเย็นๆความชื้นหนาว ดีเนาะ การเดินในจุดที่เป็นหิน แบบนี้ มันช่าง อันตรายเหลือเกินมันชื้นมาก ยาวๆเลยครับ ถ้าจะไม่ผิดมีอยู่สามช่วงที่เป็นหินนะ ขาลงก็น่าจะนี่ช่วงสุดท้ายละ ขาขึ้นขาลงถ้า ชื้นๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันหน่อยโอ้ย มือก็ดันถือกล้องมือนึงยิ่งลำบากไปอีก หน้าที่ action cam ฮะ อันนี้เป็นลูกศรที่ แต่เจ้าหน้าที่เพิ่งทำไว้เมื่อวาน เมื่อวานผมไม่ขึ้นมาไม่เจอขากงดันมีละ อึ๊บอึ๊บ ถ้าเลยครึ่งทางไปน่าจะ อากาศน่าจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ตอนนี้ขาลงช่วงแรกนี่ เอาเรื่องอยู่ โอ้ยแม่งเอ้ยขอโทษที่ไม่สุภาพแต่มันรกจริงๆ เฮ้ย ก็สนุกเอาโอ้ยหินลอยโอ้โหหินสั่น อันนี้เป็นหินลอย โอเคครับ ผมต้องตั้งใจเดินอีกไม่งั้น ไม่งั้นอาจจะหน้าทิ่มได้ผมต้องตั้งใจเดินอีกหน่อยมัวแต่ถ่ายๆเดี๋ยวเลยกลางทางไม่ก็ถึงถ่ายทีแล้วกันนะ
ไปไงวะ พี่ไปไงอ่ะ
อันนี้ ชันจัดๆ ใช้มือดีกว่าใช้มือดีกว่าถ้าไม่แน่ใจ อ่ะตกลงเข้าใจผิดอันนี้เป็นสุดท้ายครับแล้วเราจะเข้าป่าแล้ว
โอ้ย
ที่สาม
หิน แรกและหินสุดท้าย จบจริงไหม โอ้ย เกือบจะจริง กูก็ไม่น่ารีบหยิบมาถ่ายตอนนี้เลย โอ้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ทางนี้ปะวะ น่าจะหมดช่วงหินแล้วครับ คือ มันยาวและอันตรายถ้าเป็นหลายที่เขาอาจจะมีช่องมีเชือกไว้ให้ แล้วพอมันชื้นด้วยมันยิ่งลื่นเข้าไปอีก ไหนจะโคลนที่ติดรองเท้า ตอนนี้ก็ ลุยโคลน ยาวๆ ตอนนี้ความสูงพันหนึ่ง เราจะลงมาที่ห้าร้อยไต่ลงหกร้อย เย่ถึงยางแยกแล้ว ขามาใครเจอป้ายที่มียันอย่างนี้ครับเลี้ยวขวานะครับ มันก็ไม่อ่าขวาเล็กๆแต่เขาจะเอา ไม้กั้นตรงนั้นอยู่เราจะต้องไปทาง นี้
นู่นนู่นทางนู้น
ทางนี้ เฮ้ย
นี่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 
ไม่ดิเราต้องตรงทางนู้นดิ
ทางนี้นี่เป็นรอยทาง
โอเค ลองเดินก่อน สรุปเราเดินตามทางที่มีสายสิญจน์นะครับ เป็นเขาบอกว่าให้พระมา ทำพิธี อะไรสักอย่างละ <laughs> ฝนตกเว้ย เฮ้ย
ที่ไปชมบุตรตกบ้านฝนไม่ตก
อ่ะเดินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะหน้าทิมเอา ขณะนี้ Silent Hill ชัดๆ ขากลับฝนตกรุนแรง ดีที่ทางปีนป่ายเหมือนจะน้อยลงเยอะละนั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บ วันนี้ลื่นแรงๆไปหลายที่แล้ว โอ้ย จะถึงกี่โมงวะเนี่ยแต่น่าจะเกินครึ่งทางแล้ว ในที่สุด เราก็ มาถึงครับเดี๋ยวเรารอรถอีก นี่เดินมาประมาณสองชั่วโมงเศษๆ ฮ่า ถึง ชานชาลา เดี๋ยวต้องอ่ะเราไปคันนี้ได้ไหมเนี่ยต้องรอสิบคนป่ะวะ โอ้โหฝนกำลังตกหนักเลย รอบนี้ก็เดินสนุกดีครับ เอ่อ มี รสชาติหลากหลายมันคือคล้ายๆ เขาหลวงสุโขทัยในเวอร์ชัน New Game Plus ก็คือบวกเลเวลขึ้นไปอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับศาลา
พอมันจะอืดในท้องมันก็จะอิ่ม
แล้วพอลงไปอีกรอบเออโล่ง
เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
โอ้ยไม่มีแม่มาเลยอ่ะ